uh, modern times instead of, you know, layers and after layers of what.
กลับแล้วกลับแล้ว อืม นอน คือรถมาเสืออะไรรถไถน้ำ เออให้ลูกน้อง
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนมันเลย ไม่อยู่
ครับผมพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ก็ หนีเมียมานอนหน้านะครับเนาะคนกลัวคนยังมาเรียบร้อยครับผม โอ้ย สะใจเด้เพิ่นว่าแต่เช้าบูหาร เอ้ย โอ้ยประแมนครับผม มีอะไรหนีมานอนหน้าครับ หมู่พวกมาหาดี ที่แนวแย่ไข่มดแดงมาให้อีก อ่าสำรวยกับจีดือมาหาครับผม เราเป็นยังกันเป็นกันเฮ้ยเป็นว่าอุ้ยมันหายอย่างคัก บูที่ว่า น้องสาวก็เป็นโควิด บ้านเดียวกันสิบ่ติดกันบ่ เฮ้ ครับมันบ่เป็นหยังดอกนะก็เลยว่าสุดท้ายก็ได้ เถียงเขาได้บ่พอสามคำครับพี่น้องเขาไล่ครับผมเขาไล่ คือเขา เต็มรถเลยครับผมมารีโนเวท จังได้เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติครับผมธรรมดาเราอย่าไปเถียงเขา เขา อย่าไปเถียงเขาหลายคำครับผมเถียงคำเดียวพอ แม่นวะพี่น้อง เถียงเขาคำเดียวก็พอ โอ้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 ย คำจ้อย บรรยากาศงามค่ำครับพี่น้องผม เธอยังหา น้อ คือดังไฟบ่ตี บัดหานี่ แม่ผมเอ๋ย นอนให้ นอนหน้าเด้ออีแม่ ลูกไผ่เจ้า ไล่นี้แล้วหูบ่ ข้ามือ มาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆครับผมสวนเกษตร อ่าพอเพียงบ่าวหนองนะครับเนาะ เพียงพอแต่ไม่พอเพียง โอ้ เบิ่งครับผมมันจะเป็นยังไงก็สิเปิดไฟเปิดหยังส่องให้พี่น้องแล้วเบิ่งเนาะครับผมมีข้าวมีหยังมากินอยู่ครับ การวางระบบน้ำระบบหยังก็เรียบร้อยไปหมดแล้วครับ เฮ้อ ขาแต่แนว ต้านโควิดนี่แหละพี่น้อง วางท่อวางหยังเรียบร้อยแล้วครับว่าสิวางระบบสองชั้นเลย เออ นี่ข้างล่างนี่เป็นแบบ ซีเมนต์ซีเมนต์อย่างดีครับผมหูโจโรเลยนะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะระบบสองชั้น อ่าเวลาน้ำมันลดลงมาก็ ให้ปลามันขึ้นเทื่อละพักเทื่อละพักนะครับเนาะ ได้แค่มองครับผมโอ้ ได้แค่มองมาแล้วเสือมองหอยไว้ก่อน เอาเนาะครับเนาะ อยู่โรงเรียนนั่นโอ้ยเป็นโควิดอีพอยเมียครับผมเป็นกันหลายแห่งพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องตามสเต็ปครับผม พักยกก่อนครับผมไฟติดแล้วเดี๋ยวว่าน้องเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังให้มันติดกันครับผม ทางคนเก๋กายอยู่พี่น้องเลย หมู่บ้านรุ่นนี่ บ้านรุ่นหมู่สามครับผมตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เฮานี่ ติดหกเจ็ดคนแล้วครับผมอ่าตายตาย ไม่วะเนาะเทียงนี่เนาะพี่น้องโอ้ยตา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 ย เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องโอ้ยมีอะไรนี้สมาซ้ำเติมตัวนี้ มาจูดไฟอะไรจะใหม่เจ้าของตัวนี้ ไปละคุ มันแห้งพอบ่ แห้งพอบ่แห้งพอบ่ อย่าอย่าอย่า มีอะไรนี้ครับ ว่าจะดังไฟแบบ จุดไอ้ยาวหัวกอครับ เอาละอันนี้ มีแล้วเฮ้ย เออ ตายตายตาย โอ้ เนาะ เขาตายแล้วเขาตายแล้ว เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ โอ้ยสิไปยานหยังเนาะพี่น้องเนาะ กะซ้ำเมีย เมีย ซ้ำยาครับผม ผมเมียเนี่ยซ้ำซ้ำเกิบ เฮาเนี่ยเป็นยาครับผม หนีโควิดมาเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ย เขาไล่หนีครับผมหมู่มาหานั่นผู้ใดมาอีกแล้วนี่ครับนี่ผมคนหูเสียงรถเลยนี่จำอะไรว่านี่ถืออีกแล้วบ่ครับนี่ งานเขาอีกแล้ว โอ้ยสำเนียงบ่ต้องพยานหรอกครับผม ก้มกราบงามๆแล้วเกินนึงกับพ่อครับ โอ้จาน มาทางไหนจาน โอ้ใครเนี่ยเป็นจานมาจากคนมาจากไทยกรุงเทพ โอ้ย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  ขอบคุณขอบคุณครับ โอ้ยจานเนี่ย โอ้โหจานมายิงหนูบ่ครับ เดี๋ยวเขาดูนะ โอ้ย โอ้
เกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติ ของปี สองพันยี่สิบสอง บ่
รางวัลพานแว่นฟ้าประเภทเรื่องสั้นและก็บทกวีประจำปี
โอ้ย ตาย
สองพันห้าร้อย
ไปทั่วที่ทั่วแดนละไปเลยโอ้ยสปานสมัยก่อนเอารถ เอ เอ็ม เนาะ
สี่ชั่วโมงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก สองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ ในจำนวนนี้ สองร้อยสามสิบสอง คนติดเชื้อในประเทศนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก หนึ่งร้อยสี่ คนเนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับ
เนี่ยนะบ่ย่านดอก
ส่วนที่ฮ่องกงก็ใช้ได้นะครับ
เกรงใจ
มีการประกาศใช้มาตรการต่างๆที่มุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์นะครับโดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุในฮ่องกง
บ่ต้องไปตรวจมัน
โดยผู้สูงอายุที่ติดเชื้อนะครับก็ฉีดวัคซีนต้านโควิด
มันโควิด ตรวจแล้วมันก็พอ
อย่างรวดเร็ว นะคุณผู้ฟัง
นอนอยู่หน้าเลย
ได้รับการฉีดนะครับวัคซีนโควิดสิบเก้าก็รับการฉีดนะครับในการ
ของพี่น้องผม เขาก็มีจอบก็มีเสียมก็มี ว่างของมีดว่านี่ จับพื้นที่ก่อน
Thank you, Junfeng. So, uh, according to the government work report this year, to stabilize, econ- uh, stabilize the economy is still a major task of the country's economic development this year.
อย่าใส่หมอ
And um, um, so China set its G D P growth target at about five point five percent this year, which, which is lower than that of last year, that was eight point one percent. I talked to several deputies to the National People's Congress.
หาขวงเอ้ยใส่หมอต้มกินแกงปลา พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ฮะมาน้องก็จัดพื้นที่ก่อนครับผมโอ้ยเสียงสวดอภิธรรมนำมือ เออ คักคักคัก เอาจังได้ก็ต้องเอาตัวให้รอดได้ละพี่น้องเอ้ย ครับเนาะมาถึงขนาดนี้แล้วครับผมโอ้ยหันได้ก็มีกินกล้วยก็มีกินเขาก็มีกิน ข้าวแกงกันต้มกระดูกม้วนไว้นี่ เซ็ตหว่าตักห่อมาเลย หาพี่น้องจัด พื้นที่ไว้ เอาลงก่อนเอาลงก่อนนี่มุ้ง นี่กางเกง โอ้ ผักนี่คอนเวิร์ต คอนเวิร์ต จัดกันด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ โห เขาแถมรถให้อีกคันหนึ่ง แถมวัตถุมาให้อีกคันหนึ่ง บ่มีเงินซื้อน้ำมันล่ะพี่น้อง กากโปดน้ำมันสามร้อยได้บ่พอสอง ได้บ่ฮอดสามลิตรซ้ำสองลิตรกว่าๆโอ้ยโอ้ยร้อยหนึ่งไหมล่ะครับผมไป เลยตรงเป๊ะนี่เสื้อครับผมสาดปู ขาดแต่น้ำและให้ พี่น้อง
จังอีแม่เล่าว่าน่ะฟังเลยว่าดีแม่ฟังมาสองเดือนแล้วบ่ทันฟังหมอลำเป็นม่วนคักม่วนแน่บ่ทันคิดพ้อว่าสิโทรสั่งเอาพะนะวะ เอาโทรมาแม่ศูนย์แปด นวดให้อีแม่ เพชรนาคากระปุกหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทนะแม่เด้อ เออเออเออแถมน้ำมันนวดให้อีแม่เอาสูตรร้อนหรือเย็น
ครับผมพี่น้อง มือเขาค่อยออก ลากันเนาะครับพี่น้องมันคำก่อนครับผม ครับผมธรรมดาครับผมเนาะพี่น้อง ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ต้องมีบอกมีสอนกันครับผมว่าบ่ได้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 เครียดครับผม คือคลิปนี้เป็นการ เป็นการถ่ายทอดให้เห็นแบบ การอยู่รวมกันแล้วก็ต้องฟังความคิดเห็น ก็คือ บ้านน้องก็ได้เขาหาก็ บอกว่า มาอยู่สวนมาผู้เดียวบ่ได้บ่ เป็นอย่างนั้นได้ก็คือเห็น ไปในการอ่อนตอนอ่อนตอนกับหมู่พวก ตอนนี้คือ บ่อยากบรรยายดอก คุณภรรเมีย บรรยายให้ฟังอีหยังก็มาหอดหน้าหมู่พวกเพื่อขี่รถมาหาหอดแล้วก็เป็นธรรมดา เฮ้ยเพิ่นว่าเมียแม่เมียเพิ่นว่าครับผมโอ้ย เขาเสี่ยงโควิดเด้ว่าซั่น โอ้ เสี่ยงกับป้องกันเอาตัวเนาะอะไรวะ ครับเนาะพี่น้องคนเฮากลัวสิอยู่ในกันได้อะ ครับผมเป็นการแสดงนะพี่น้องเนาะบ้านน้องก็มานอนจะสินอนหลายมื้อหลายคืนอยู่ ก็กลับไปมันก็สิเสี่ยงต่อลูกต่อครอบครัวคือว่าล่ะครับพี่น้องถ้า ถ้าไปว่าอยู่หม้องใดมันก็ตาย เว้าไปสิมันก็จืดครับผม ถูก ถูก ถูกแต่เจ้าของเนาะพี่น้อง แสดงว่าบ่ยอมรับฟังความคิดของผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเราก็ค่อยหาหอยหาปูหาปลาเฮ็ดสถานที่ให้มันน่าอยู่ครับผม ก็ขึ้นก็รับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องเนาะจังได๋ก็เอาตัวเองให้รอดครับผม แต่งงานกว่าสิคุยกันได้โอ้ยคนเฮาเนาะครับเนาะอยากให้ มักนักเอาเบาสู่ครับผมให้แบบเข้าใจกันลิ้นกับฟันมันก็เป็นธรรมดาต้องกัดกัน กัด กัดกันเป็นธรรมดานะครับเนาะ สู้ๆกันเอาครับผม อยู่กันเอา ถือไม้เท้ายอดทอง ยอดทองกระบองยอดเพชรอืมบ่แม่นว่าสิโอ้ย หม้อเขา ดากยังว่าได้ดำซ้ำ เอาแล้ว แม่นบ่ครับ อยู่ในกันดากไอ้หม้อ ดากหม้อวันดำก็แยกทางกัน ก็สิคุยกันได้ บางคนก็ห้าปีสิบปีอยู่ด้วยกันมายี่สิบสามสิบปีบาดสิไปก็ไปกันง่ายๆครับผม นะครับผมจะว่า อดทนสู้เอาครับผมคนเฮานี่ ขาดสิได้บินมานกเจ้ามันก็แล้วแต่ผู้ลางคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนก็ไปคุยกันว่า ก็ยังบ่ติดดอก อืม แล้วคืนนี้เราต้องหายนอนพักผ่อนนะครับผมเอาตลอดให้ได้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทำความสะอาดไปนะเนาะ อืม หาเนี่ยมาลองมา โอเคครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับผม คืนนี้นอนแล้วได้ครับ
មួយដល់ម៉ោងម្ភៃពីរតាមកម្ពស់រលកប្រាំមួយរយប៉ែតសិបបួន ប្រាំមួយពាន់ហាសិបប្រាំ និងប្រាំបួនពាន់ប្រាំមួយរយគីឡូហឺត ត្រូវនៅបួនរយសាមសិបប្រាំបី សែសិបប្រាំបួន និងសាមសិបមួយម៉ែត្រ។
លើកទីបួន ពីម៉ោងប្រាំមួយដល់ម៉ោងប្រាំពីរ តាមកម្ពស់រលកប្រាំមួយរយប៉ែតសិបបួន និងប្រាំបួនពាន់ប្រាំ
មួយដល់ម៉ោងម្ភៃពីរតាមកម្ពស់រលកប្រាំមួយរយប៉ែតសិបបួន ប្រាំមួយពាន់ហាសិបប្រាំ និងប្រាំបួនពាន់ប្រាំមួយរយគីឡូហឺត ត្រូវនៅបួនរយសាមសិបប្រាំបី សែសិបប្រាំបួន និងសាមសិបមួយម៉ែត្រ។
លើកទីបួន ពីម៉ោងប្រាំមួយដល់ម៉ោងប្រាំពីរ តាមកម្ពស់រលកប្រាំមួយរយប៉ែតសិបបួន និងប្រាំបួនពាន់ប្រាំ ពីម៉ោងប្រាំមួយដល់ម៉ោងប្រាំពីរ តាមកម្ពស់រលកប្រាំមួយរយប៉ែតសិបបួន និងប្រាំ
So current uh, uh, modern times, instead of you know layers and after layers of what ancient people used to wear it. So it makes a lot of sense commercially as well.
Well said. Uh, that's it for our discussion today on Roundtable. If you haven't had enough of our show, remember you can always find all our playbacks on Apple Podcasts at Roundtable China. Bye bye.
twenty-five hundred years ago, an old man rode on his buffalo and headed west of China. Before he vanished into the wild, he left behind a book of five thousand words, which for the next two and a half millennia would have shaped the Chinese way of thinking. Subscribe to the Sayings of Lao Tzu.
ข้าวต้นเตี้ยๆนี่ยังห่วงไงฮะ ไฟบ่แจ้งไฟบ่แจ้งเลย พี่น้องครับ ย่างเลาะเลยครับ